นิวเคลียร์เปิดใจเผยสาเหตุเลิกกับดีเจเพชรจ้า เรียกได้ว่าช็อกวงการกันเลยทีเดียว หลังก่อนหน้านี้ครอบครัวของนิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้าได้ออกมายอมรับว่าสถานะความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสามีนั้นมีปัญหากันจริงๆ และกำลังหาทางออกร่วมกันอยู่นั่นเอง ซึ่งล่าสุดสาวนิวเคลียร์ก็ได้โพสต์สตอรี่ IG เป็นภาพจากหนัง Marriage Story พร้อมด้วยข้อความว่าคนที่รักกันมากรู้จักกันดีที่สุดใช่ว่าจะอยู่ด้วยกันได้เสมอไป ชีวิตแต่งงานมันไม่ได้สวยหรูไปซะทุกคู่ แต่การหย่าร้างก็ไม่ได้แย่ไปซะหมด และแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะจบลงแล้ว แต่ความรักความห่วงใยก็อาจจะคงอยู่ตลอดไป อีกทั้งความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ซึ่งนอกจากนี้สาวนิวเคลียร์ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน IG และ Facebook อีกครั้ง โดยสรุปได้ใจความว่าตอนนี้สถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เปลี่ยนไปสักพักใหญ่แล้ว และยังทำหน้าที่พ่อแม่ของน้องไทก้าให้ดีที่สุด โดยนิวเคลียร์ได้ยืนยันว่าไม่ได้โกรธหรือเกลียดกัน และไม่มีเรื่องมือที่ 3 เข้ามา แถมยังบอกอีกว่าเพชรจ้าดีกับตนมาก และทำหน้าที่พ่อได้ดีที่สุด เราได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว และนิวขอไม่ออกสื่อเพื่อพูดถึงเรื่องนี้อีก และอยากให้น้องไทก้ารู้ว่าความเป็นพ่อแม่จะอยู่ตลอดไป รักลูกเสมอ และยังขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ โดยหลังจากโพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ทำให้คนในวงการบันเทิง พร้อมแฟนๆ ต่างเข้าไปให้กำลังใจสาวนิวเคลียร์กันเป็นจำนวนมาก